มาลองแพ็คนะครับผมแพ็คที่เรียกว่าเป็นแพ็ครองๆนะจะมีแพ็คเก่าแต่เก่าแบบใหม่นะครับแพ็คนี้ราคา990นะครับผมก็มี19คลาสบวก8แล้วก็ได้เงินมา2ล้านนะครับราคาก็ประมาณ1,000อ่ะตีไป1,000เลยนะครับอันนี้แล้วก็เก่าแต่เก่าแบบเดิมอีกใบอัพเป็น1ล้านแล้วเหรอตอนนั้นมัน800,000ตอนนี้มัน1ล้านแล้วเหรอ ผมขอลองอันเก่าก่อนแล้วกันนะอันเก่ามันอันนี้นะขอหลักล้านขึ้นก็โอเคใบเนี้ย มาดูกัน ปีอะไรอ่ะ ปีแคปเหรอใช่ปะ เมสซี่ครับ อุ้ย1.8 ล้านเมสซี่1.8 ล้านก็ได้นะมันก็ได้แหละขายออกหรือเปล่าก่อนใบความหวังแล้วใบนี้ก็มันเป็นจากแพ็คเก่าแต่เก่าใหม่นะครับใบนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันดีกว่าเดิมยังไงครับปีมันก็ไม่ดูแต่มันมี LN ด้วยนะมี LN มี HG นะครับก็น่าจะแพงกว่าอันเดิมอยู่แหละเลข1เมาส์หายเหมือนเดิมมา ต้องมาละ ของดีต้องมาละ เฮ้ย HG มีตัวแพงวะเฮ้ย ใครแพงวะ เจอหลาดอุ้ย10 ล้านนะน้องชายรวมๆ 10 ล้านนะถือว่าโอเคปะ
Okay.
3,000 กับประมาณ20 ล้านนี่มันถือว่าได้ปะวะก็ได้อยู่นะ 3,000 ก็ไม่แย่อะ